เจ๊นกไม่หวงสูตร สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวมาแล้วครับ วันนี้ผมมาอยู่นี่หมุนให้ดูรอบๆตัว หันไปทางนู้นมันจะย้อนแสงก็เลย ให้แดดเข้าหน้าผมอยู่ ในซอยโรงพยาบาลธนบุรี เจ๊รัตวัดระฆังเพื่อนๆคงจะคุ้นหูนะฮะเขาขายเลือดหมูเขาแนะนำมาบอกว่า และจริงๆเวลาผมผ่านผมก็เห็นละตอนเย็นตอนบ่ายตอนค่ำกลางคืนคนจะแน่นตรงนี้มากเลย มีร้านขายยำแซ่บ ขายส้มตำยำแซ่บอยู่เจ้าหนึ่งเด็ดมากแล้วก็ จะยินดีเผยสูตรว่าถ้าเปิดร้านยำเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรเขายำยังไงทำไมลูกค้าติดใจ นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันร้านนี้นี่ร้านนี้เลย เจ๊นกเจ้าของร้านเขาชื่อเจ๊นก ตำกะนัวยำแซ่บร้านเขาอยู่เนี่ยตั้งอยู่ ซอยโรงพยาบาลเนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็โรงพยาบาลธนบุรีแล้ว ฝั่งนู้นที่เคยเป็นตลาดเป็นนันทอุทยานสโมสรมาทางพันตรงนี้เป็นถนนเส้นอิสรภาพออกไปนู่นก็ออกไป ศิริราช ไปเส้นถนนวังเดิมเส้นศิริราชได้ เดี๋ยวไปหาคุยกับเจ๊นกกัน
สั่งได้
คุยกับเจ๊นกไปพลางๆเนี่ย กำลังลูกค้าเข้า นี่ในครกตอนนี้ตำอะไรฮะ
ตำเส้นเล็กค่ะ
ตำเส้นเล็กมาดู ตำเส้นเล็ก อันนี้อะไรลงไปมั่งแล้วล่ะ อันนี้เป็นคลิปแรกนะ ทำให้ลูกค้าก่อนลูกค้าลุมล้อมอยู่หน้าร้านนี่
จ้าสั่งได้จ้า
เอามาแอบดูตำเส้นเล็กของเขานี่
ใช้มะนาวสดเลยค่ะ
มาดูในครกเลย
สดทุกลูกเลย ใช้มะนาวสดทุกลูกเลยค่ะ
นี่ฮะ เผยเคล็ดลับเนี่ยส่องกันในครกเลย
สดๆเลย
เครื่องเขาเนี่ยขายดีไม่ดีเขาเตรียมเครื่องเตรียมอะไรไว้ประมาณนี้ ตำเส้นเล็กฮะ หอมฟุ้ง ใส่ปลาร้าไหม
ใส่ค่ะ
มีน่าได้กลิ่นมาแล้วนี่นะ เชนก
สั่งได้ค่ะ
เสร็จแล้ว
ลำบาก
<laughs>
70ค่ะ
ตั้งแต่ผมมายืนหน้าร้านเขานี่นะยังไม่หยุดเลยนะยังไม่หยุดมือเลยนะลูกค้ามารัวๆ ตำเส้นเล็กเสร็จแล้วแป๊บเดียวแต่ว่ายังไม่ได้เผยสูตรเลยเท่าไหร่นะยังไม่มีเวลาคุย เห็นหยิบมีใส่ปูอัดด้วยมี หมูยอมีอะไรต่างๆอันนี้ลูกค้าเขาบอกให้ใส่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยค่ะใส่ได้ทุกอย่างที่ร้าน
มีสแกน ใส่ได้ทุกอย่างในร้าน
ค่ะใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เผ็ดไหมคะพี่ตำป่า
เจ้าต่อไปอันนี้ลูกค้านี้มาบอกตำป่า เอามาดูตำป่า ตำป่าเจ๊นก ครกเดิมในครก <laughs>
ยังไม่มีอะไร
มีมาฝั่งนี้ลวกฮะ ใส่ผักอะไรฮะเนี่ยผัก
ผักพายค่ะผักกั้นจองภาษาอีสานเรียกผักกั้นจอง
หัวกันจองนะเราลวกเนาะ
ลวกใส่ส้มตำใส่ตำป่าค่ะ
ลวก ตำป่า
ป่า
อันนี้ก็เรียกว่าตำป่าสูตรของเรา
ใช่
เรามาดูในครกกันครับพริกลง
ตาล
เมื่อกี้อะไรนะขาวๆ
ชูรสน้ำตาล
ชูรสนิด ชูรสนิดใครไม่ชอบกินบอกไม่ใส่ก็ไม่ใส่ได้เนาะ
ได้ค่ะได้สั่งได้หมดเลยค่ะ
ใส่ก็ได้สั่งได้หมดฮะ
สั่งแบบไหนได้แบบนั้นเลยค่ะ
เอาหวานเอาเปรี้ยวเอาเค็มได้หมด
ได้ค่ะ สั่งแบบไหนได้แบบนั้นเลยค่ะ
มีหน้าลูกค้าติดใจ นี่เพิ่งกี่โมงเองนี่เพิ่ง3 โมงยังไม่4 โมงอ่ะ เจนกก็ทำไม่หยุดแล้วเนี่ย
มะนาวสด
มะนาวคั้นใหม่เนี่ยเห็น
ใช่
คั้นใหม่กันเห็นมะนาว
เท่าไหร่นะคะ50ค่ะพี่
เมนูเราส่วนมากก็เท่าไหร่ฮะ 50เริ่มต้นที่50
เริ่มต้น50ค่ะ
บาทเพราะเราซีฟู้ดนะเครื่องเยอะ
ใช่ค่ะซีฟู้ดก็50 เหมือนกันค่ะเครื่องครบค่ะเริ่มต้นที่50ซีฟู้ดก็50ค่ะ
เครื่องครบ ใช่
พิเศษ70
อันนี้อะไรไหลบัว
ไหลบัว
ไหลบัว โอ้เครื่องเยอะนะร้านเจนกเนี่ย
ไม่ขาดทุนลูกค้าขาดทุน
ใช่
ลูกค้าไม่ขาดทุน
ใช่ต้องอย่างนี้แหละต้องหลากหลายลูกค้า
ค่ะ
วันนี้เขาอยากกินอันนี้วันนู้นเขาอยากกินอันนู้นเขาก็มาบอกเราได้ มันก็เป็นกลยุทธ์การขายอย่างหนึ่งเนาะ
ได้เลยค่ะสั่งแบบไหนได้แบบนั้นเลยค่ะร้านนี้
เรียบร้อย เรียบร้อย อ่า แดดยังแจ๋อยู่เลยนะแดดยังไม่ร่มลมยังไม่ตกเนี่ยลูกค้าก็เข้าแล้วฮะ
4 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม
เปิด6 โมงเย็น4 ทุ่มนี่มาแล้วต่อเนื่องลูกค้ามาต่อเนื่อง ทำตามลูกค้าบอกกันเลย นี่ อันนี้ก็50 บาท
ใช่ค่ะ
ผมขนาดนี้เจ๊นกยกโชว์หน่อย ไม่มีที่นั่งนะเจ๊นกสั่งใส่ถุงอย่างเดียว
มีใส่ถ้วยให้ค่ะแต่ไม่มีที่นั่ง
ถ้าจะทาน โดย ทานในรถหรืออะไรก็มีใส่ถ้วย สองอย่าง
เรียบร้อยค่ะพี่
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะคะพี่เป็นไรคะ
มาอีกแล้วครับรัวๆลูกค้ามารัวๆอันนี้มาดูยำมาม่า
เอายำมาม่า ไม่ใส่ พริกแยกน้ำ แยกน้ำยำ
ใส่แยกน้ำยำพริกคือแยกไปหมดเลย
ใช่ไม่ใส่พริกเลยไม่ใส่
พริกมาม่าก็ไม่เอา
ไม่เอา
บอกได้ครับบอกได้
แล้วก็ถุงหนึ่งก็เอายำวุ้นเส้น
ค่ะ
อันนี้ไม่เอาเท้าไก่ทั้งสองถุงเลยนะ
ได้
ยำวุ้นเส้นนี่คือ ยำปกติไม่ต้องแยกน้ำ
อันนี้มาม่าแยกน้ำ
ใช่ไม่ใส่พริกเลยนะ
ดูเลย
มาม่าก็ไม่เอาเนาะ
ค่ะ
ทำคนเดียวไม่มีผู้ช่วยด้วยแต่รวดเร็วทันใจมากครับมืออาชีพเจ๊นกเรา ลูกค้าเจ้านี้ก็อีก2เมนูเนาะ อันนี้แยกถุงหมายถึงยังไงฮะ
แยกเครื่องค่ะ
แยกเครื่อง
แยกเครื่องให้ลูกค้าไปคลุกเอง
แยกเครื่อง แล้วอันนี้เป็นมาม่าเหรอฮะ
ใช่มาม่าแยกเครื่อง
มา ม่าแยกเครื่องเดี๋ยวเราก็ลวกแล้วก็
ให้ลูกค้าปรุงเอง
ลูกค้าก็เอาไปเทใส่เอง
ก๋วยเตี๋ยวแยกเครื่องอะค่ะ
นี่อ๋อนี่เครื่องอยู่นี่ไง ลวกเบื้องต้นไว้แล้ว
เครื่องอะไรเป็นกุ้งหมึกหมูยอเท้าไก่ปูอัด ไม่เอาอันไหนบอกได้
ลวกกันสดๆใหม่ๆเลยเนาะ
ค่ะครกต่อครกนะ
ที่เห็นเครื่องวางๆอยู่นี่ขายหมดทุกวันใช่ไหม
หมดทุกวันค่ะ
กี่โมงหมด
ประมาณ3 ทุ่มหมด
ประมาณ3 ทุ่มก็หมดแล้วโอ้เยอะนะแสดงว่าขายดีอ่ะ สงสัยวันๆทำไม่หยุดมือเลยมั้งเนี่ยตั้งแต่
ใช่ค่ะ
มาตั้งแต่เท่าไหร่บ่ายสาม
บ่าย 3 4 โมงเย็นแล้วแต่วันค่ะ
บ่ายสามหรือบ่ายสี่มาแล้ว
ใช่
แต่ก็ลูกค้าประจำเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะลูกค้าประจำเยอะ
เสร็จไปอีกหนึ่งอย่าง
ยำวุ้นเส้น
อันนี้ยำวุ้นเส้นมาดูยำวุ้นเส้นครับ
เส้น
แต่ตามสูตรของเราเรื่องลวกลงไปแล้ว อันนี้อะไรเห็ด
เห็ดเข็มทอง
มาดู อันนี้ก็เริ่ม
น้ำซุปหมูน้ำปลา
กะละมังนี้กะละมัง
ตาล
รสเด็ด น้ำนั่นน้ำเชื่อม
ใช่ค่ะ อันนี้ใส่ถ้วยเลยนะคะ ใส่ถ้วย
ใส่ถุงจานลูกค้าบอกใส่ถุง ขวดนะ วุ้นเส้นลงมาแล้วฮะ
เส้นอร่อยด้วย เส้นไม่มีขายตามตลาดสั่งโรงงานอย่างเดียวค่ะเส้น
วุ้นเส้นเนี่ยนะ
ใช่
เลือกสรรมาโดยเฉพาะเรื่องทำยำแล้วอร่อย
เหนียวแล้วก็นุ่ม จะไม่เหนียวอย่างเดียวนุ่มด้วยค่ะ
ก็
เวลาอืดเส้นก็ไม่เละ
อันนี้เป็นคลิปที่แนะนำร้านเจ๊นกก่อนนะ เดี๋ยวเจ๊นกบอกว่าเดี๋ยวจะเผยสูตรใครอยากจะไป ทำอาชีพทำอะไร ปรุงยังไงถึงได้เด็ดเนี่ยเจ๊นกเขาไม่หวง เดี๋ยวเราจะ มาไล่เรียงคลิปต่อๆไปนะ เจ๊นกไม่หวงสูตร แต่ใครดูแล้วทำแล้วจะไปทำขายก็อย่ามาทำใกล้ๆกันแล้วกัน
<laughs>
<laughs> ไปขายอยู่ห่างๆ เสร็จแล้ว
เท่าไหร่คะ110 บาทค่ะมาม่า60เส้น50ค่ะ
สตาร์ทที่50
ใช่
แต่อันนี้อะไรที่เพิ่มขึ้นนะฮะ
มาม่าค่ะ
อ๋อมาม่าจะขอเพิ่มหน่อย
มาม่าจะ60ค่ะเพราะว่าใช้มาม่าห่อ
นี่ครับ เรียบร้อย
เสร็จแล้วค่ะ
ลูกค้าหมดล็อตพอดี เจ๊นกแนะนำร้านตัวเองหน่อยอันนี้คลิปนี้เราเพิ่งเจอกันเนาะ
ใช่
อันนี้คือชื่อร้านเราชื่อว่าร้าน
ร้านยำหน้าโรงพยาบาลธนบุรีเลยค่ะถ้ามา
ตำ ส่วนมากเขาก็จะเรียกกันอย่างนี้ร้านยำหน้าโรงพยาบาลธนบุรีเปิดขายตั้งแต่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มค่ะ
ทุกวัน
ทุกวันถ้าวันจันทร์จะขยับไปปากซอยมาตูม
เพราะว่าวันจันทร์มันเป็นวันที่เขาห้ามตั้ง
ตั้งไม่ได้ใช่ค่ะ
ไปจะไปปากซอยมาตูมเอาไว้เดี๋ยวว่าหลังตามไปตรงนู้น
ได้ได้
นะ แล้วก็ โทรสั่งโทรอะไรก่อนได้ไหม
ได้ค่ะโทรสั่งได้โทรสั่งแล้วก็ให้
โทรมาถาม
LINE MAN มารับได้แต่ว่าลูกค้าต้องเรียก LINE MAN มารับเอง
ลูกค้าใหม่ละบอกเบอร์นิดนึง
064-729-7672ค่ะ
ครับ
ใส่ทุกอย่างนะคะ
งานคลิปนี้คงเท่านี้ให้เจ๊นก บริการลูกค้าก่อน แล้วก็ใครติดใจ จะตามมาก็มาเนี่ยฮะตามเวลาแล้วก็เมื่อตอนต้นคลิปผมบอกสถานที่แล้ว
สั่ง LINE MAN ได้ค่ะแต่ว่าให้โทรมาสั่งที่ร้านก่อนแล้วก็เรียก
แต่ว่า สั่งไลน์แมนสั่ง
LINE MAN มารับเอง
โทรมาสั่งตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวคุยกันแหละคุยกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องขอบอกว่าร้านเจ๊นกนี่เขาเด็ดนะฮะ ที่ผมตามมาเนี่ยเพราะว่าเขา ดังมาก ลูกค้าเยอะมากเนี่ยตั้งแต่มาเนี่ยลูกค้ายังไม่หยุดสัมภาษณ์ไปนิดนึงก็ ลูกค้าก็เข้าอีกแล้ว ให้ดูหน้าร้านเขาร้านเขาไม่ใหญ่ฮะเล็กๆเผื่อใครจะสนใจ เมนูต่างๆก็ตามนี้เลยครับ ตำกะนัวเชิญครับพี่ ตำกะนัวยำกะแซบ ชื่อร้านเขาตำกะนัวยำกะแซบผู้ชายที่ยืนอยู่นี่
เจ้าของร้านค่ะ
เจ้าของร้านเนี่ยดูหน้าก็รู้ว่าเขาเป็นใคร เนี่ยดูหน้าเนี่ยแล้วดูหน้าเจ๊นกเนี่ย ไปทายกันเองว่าเขาเป็นใคร ก็เมนูก็ประมาณนี้เบอร์ข้างล่างนี่ก็เบอร์ที่บอกเมื่อกี้นะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ฮะ โทรมานะฮะโทรมา ก็เพื่อนๆครับคลิป ก็เพื่อนๆครับคลิปนี้คงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเรามาเผยสูตรนะเมื่อกี้ดูคร่าวๆ ก็น้ำลายสอละแต่คลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะมาเผยสูตรในแต่ละเมนูที่เด็ด เพื่อนๆติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ